พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ พระราชบัญญัตินะครับผมความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คนะครับผม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ นะครับผมหลายคนนะครับผมทำทางการค้าปกตินะครับผมย่อมมีการออกเช็คหรือว่าสัญญาจะใช้เช็คนะครับผมเป็นการชำระเงินค่าสินค้าหรือมีการค้าขายกันนะครับผมซึ่งปัจจุบันครับมีการค้าขายออนไลน์กันนะครับผมอ่า และเป็นเงินจำนวนมากจำเป็นต้องออกเช็คนะครับผมเราจะเห็นว่าการออกเช็คนะครับผมอ่าซึ่งมีความผิดในทางอาญาด้วยนะครับผมเพราะว่ากฎหมายนั้นบัญญัติไปว่าเป็นการนะครับผมเป็นการต้องการลงโทษลูกหนี้ในการที่ไม่ใช้หนี้ตามเช็คนะครับผม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการให้เป็นเครื่องมือให้ลูกหนี้บีบบังคับให้นะครับผม ให้ลูกหนี้นะครับผมใช้เงินตามเช็คโดยการเอาคดีอาญามาบีบคอครับผมแต่ทางนี้ทางนี้ทางนั้นนะครับผมผมจะกำหนด ว่าสาระสำคัญของการออกเช็คมียังไงครับผม ตามมาตราสี่นะครับผมผู้ใดออกเช็คนะครับเพื่อ ชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับไปตามกฎหมายโดยมีลักษณะหรือเป็นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับอนุหนึ่งนะครับเจตนาเจตนานะครับที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คนะครับ อนุสองครับในขณะที่ออกเช็คนั้นไม่มีเงินอยู่ในบัญชี อันจะพึงได้ใช้เงินนะครับ อนุสามครับให้ใช้เงินตามจำนวนเงินที่สูงกว่าเงินที่มีอยู่ในบัญชีเนี่ยอันจะพึงใช้เงินในขณะออกเช็คนะครับผม อนุสี่นะครับถอนเงินทั้งหมดหรือแต่บางส่วนออกจากบัญชีอันพึงใช้เงินตามเช็ค นะครับผมจนกว่าจำนวนเงินหรือไม่พอที่ใช้เงินตามเช็คนั้นได้นะครับผม อนุห้าครับ ห้ามธนาคารมิให้ใช้เงินตามเช็คโดยสุจริตนะครับผม เมื่อได้มีการยื่นเช็คเพื่อให้ใช้เงินโดยชอบด้วยกฎหมายถ้าธนาคารปฏิเสธไม่ให้ใช้เงินตามเช็คผู้ออกเช็คมีความผิดนะครับผม ก็หมายความว่าผู้ออกเช็คมีความผิด โทษ ปรับนะครับผมไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ทั้งนี้นะครับโทษเหล่านี้เป็นโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีอยู่ในอำนาจของศาลแขวงนะครับศาลจะลงโทษจำคุกได้ไม่เกินหกเดือนนะครับผม อันนี้คือความรู้นะครับแต่การออกเช็คนั้น เราจะเห็นว่าการออกเช็คนั้นแตกต่างการสั่งจ่ายเช็คนะครับผมซึ่งศาลฎีกานะครับผมซึ่งเป็นศาลสูงสุดนะครับผมท่านได้ พิพากษาลงความเห็นว่าการออกเช็คไม่ว่าผู้ใดนะครับผมแม้ไม่ลงลายมือชื่อแต่ถ้ามีส่วนร่วมหนึ่งในการรับผิดเช่นกรรมการบริษัทหรือว่า ถือว่าเป็นผู้ออกเช็คด้วยนะครับผมสิ่งเหล่านี้ต้องระวังนะครับผม เราจะเห็นนะครับผมว่าการออกเช็คนั้นมาแล้วถ้าเราไม่มีการใช้เงินตามธนาคารก็เป็นความผิดตามพรบดังกล่าวนะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมการออกเช็คนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้เงินตามเช็คหรือนับตั้งแต่ธนาคารปฏิเสธการสั่งจ่ายนะครับผม เขาไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนไม่มีเงินจ่ายแล้วก็เขาต้องออกหมายเรียกหรือว่า ออกหมายจับตามมานะครับผมก็จะเป็นคดีความเกิดความยุ่งยากในการทำธุรกิจนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับผมทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับ ขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรม แล้วยากจนทางสภาทนายความนะครับผม มีมีทนายที่ให้ความช่วยเหลือกับท่านฟรีนะครับ โดยที่มีทนายอาสาอยู่แล้วนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ที่เป็นประชาชนครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ปราศจากโรคภัยร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ